สนับสนุนโดยก๊าซหุงต้มปตท มิตซูบิชิเฮฟวี่ดิวตี้ ช่วงโปรใหม่ไฟแลบ วันนี้พี่บวยจะพาคุณผู้ชมไปตลาดปลาของญี่ปุ่น โหน่าอิจฉาพี่บวยมากๆเลยค่ะ ได้บินไปถึงญี่ปุ่น อย่าลืมของฝากจากญี่ปุ่นด้วยนะคะ
โอไฮโอสวัสดีครับคุณผู้ชมครับ แปลว่าสวัสดีตอนเช้านะครับ บรรยากาศวันนี้นะครับในช่วงโปรใหม่ไฟแล่บเราเดินทางมาที่ประเทศญี่ปุ่นล้อเล่นน่ะตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ถนนสุขุมวิทซอย 39 นะครับ เรามาร้านอาหารที่เราเรียกว่าร้านอาหารไม่ได้ เป็นตลาดปลาครับ Shinsen Fish Market จำลองบรรยากาศอาหารทะเลสดๆ มีทั้ง freeze มาแช่แข็งมา แล้วก็มีแบบปูทาราบะปูที่ใหญ่ที่สุดในโลก แบบตัวเป็นๆให้ชมด้วย เข้าไปข้างในเลยครับ ดูสิว่าทำไมถึงทำร้านคอนเซปต์แบบนี้ ลงทุนมากนะเนี่ย ไป
ร้าน Shinsen Fish Market ตั้งอยู่ในสุขุมวิทซอย 39 สามารถเข้าได้ทั้งสองทาง คือมาจากถนนเพชรบุรีตัดใหม่ หรือเข้าจากปากทางสุขุมวิท 39 ก็ได้ สำหรับใครที่มารถไฟฟ้า ก็ลงสถานีพร้อมพงษ์แล้วนั่งวินมอเตอร์ไซค์เข้ามาก็ได้ค่ะ
คุณผู้ชมครับข้างในบรรยากาศนะครับหรูหราอลังการงานสร้างมากผมเชื่อว่าเป็นร้านที่ใหญ่มากนะครับนี่น้องครับน้องสวัสดีครับน้อง
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
ได้ข่าวว่าน้องเป็นเจ้าของร้านใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
น้องใช่ไหมครับ
ชื่อน็อตครับ
คุณน็อตเป็นเจ้าของร้าน
ครับ
ร้าน Shinsen Fish Market คอนเซปต์อันนี้มาจากไหนครับ
Fish Market ครับ 2 ปีแล้วไปที่สเปนมันมีชื่อตลาดชื่อซานมิเกลที่มาดริด
ครับ
มันเป็นบรรยากาศที่ดีเป็นตลาดที่ดีแล้วก็เหมือน organize ได้ดีอะครับก็เลยคิดว่าอยากเอามาทำที่ประเทศไทยบ้าง
ส่วนใหญ่ของสดที่เราแบบเด่นๆเลย มีอะไรบ้างครับ
จริงๆที่นี่ทุกคนตอนนี้ก็จะเป็นปูทาราบะครับพี่บวย
ปูทาราบะนี่ไอ้ฮะใช่ที่ตัวอย่างนี้นะใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับนี่แหละครับ
ขออุ้มนะครับโอ้โห
ได้ครับ มันจะโอเคไหม
เย็นเย็นเย็นมากเลย
ใช่ครับน้ำมันจะต้องอยู่
ว้าว
แบบ3 ถึง 7 องศานะครับสำหรับปูทาราบะ
โอ้นี่คือทำเป็นแบบบรรยากาศของเขาเลยคุณนวัดถามจริงที่นี่ถือว่าเป็นที่แรกในประเทศไทยป่ะ
ครับ ใช่ครับ
นอกจากปูทาราบะแล้วมีของสดก็จะมี lobster
จะมี lobster ครับ
นี่ scallop
ใช่ครับเป็น
และถ้าเกิดเรารู้สึกว่าไม่อยากกินเป็นๆเราแบบอยากได้ของสดที่แบบเขาเลือกมาแล้วทำไงครับ
โครงการก็จะมีโซนเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตครับก็จะมีเนี่ยของดีๆจากประเทศไทยก็มีอย่างเช่นปูม้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
กุ้งแม่น้ำก็มีกุ้งลายเสือก็มีที่เราทำร้านอาหารเป็นคอนเซ็ปต์ก็คือเป็น
กุ้งแม่น้ำ ครับผม
fish market เลย
ใช่ครับจริงๆมัน
ชินเซ็น Fish Market
ครับมันเหมือนเอาซูเปอร์มาร์เก็ตมาบวก restaurant เข้าด้วยกัน
อ๋อ ด้านนี้คือเป็นเรื่องของการทำอะไรครับ
เป็น raw bar ครับ
ได้วัตถุดิบที่เราเลือกสดๆก็ได้หรือเลือกจากตรงนี้ก็ได้แล้วมาทำให้กับเชฟทำให้เลย
ครับ ใช่ครับ
ด้านนี้ก็จะเป็นพวก
ซูชิบาร์ครับ
ซูชิบาร์ grill bar ก็มีใช่ไหมครับ
ครับ grill ก็อยู่ฝั่งนู้นครับ
อ๋อชาบูก็มีอีก
ชาบูอยู่ชั้น2ครับ
มีครบทุกอย่างที่เป็นอาหารสดเราเอาวัตถุดิบมาทำได้เลย
ใช่ครับอันนี้เป็นของ frozen นะครับก็หลักๆจะมาจากญี่ปุ่นอย่างเช่นพวกโฮตาเตะหอยเชลล์เมื่อกี้เป็นปูซูไวปูทาราบะที่เป็นแบบ frozen ก็มีที่เมื่อกี้ที่เป็นไลฟ์มี
อ๋อ ปูทาราบะที่เป็น frozen เป็นแบบ
frozen grade แล้วก็มี
กำกามก็มีเป็นแบบปูทาราบะแบบนี้ราคาก็ถูกอีก
ใช่ครับ ใช่ครับก็จะถูกลงมาตามสัดส่วน
จุดเด่นถ้าเรามาเลือกแบบนี้มันดียังไงครับ
ก็จริงๆอันนี้สามารถซื้อไปทำอาหารที่บ้านได้นะครับอย่างถ้า
อ๋อลักษณะเหมือนซุปเปอร์มาร์เก็ตเลยอย่างที่บอก
ใช่ครับ
คุยกับคุณน็อตเจ้าของร้านเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้อยู่กับเชฟสวัสดีครับเชฟ
สวัสดีครับ
เป็นพี่ชายของผมนั่นเองนะครับชื่อคุณอะไรครับ
ชื่อโตครับ วันนี้จะทำอุนางิซูชิครับปลาไหลเนี่ยจะเป็นปลาไหลคาบายากินะครับ เป็นอุนางินะครับ ตัวนี้เราจะนำเข้ามาจากฮอกไกโดครับ อันนี้เราย่างมาแล้วนะครับครับ แล้วก็ burn สักหน่อยนะครับ
burn นะครับโอ้โห
อันนี้จะเป็นซอสคาบายากินะครับรสจะได้เข้มขึ้นนะครับ อันนี้เป็นผงซันโชนะครับ
เหมือนพริกไทยแต่ว่านี่จะมีสมุนไพรหน่อยเยอะไปด้วยว้าวทำง่ายคุ้มค่าสุดยอดเลยอ่ะอยากกินเลยอ่ะ
ครับผม
คุณผู้ชมครับนี่คือผมไม่เคยกินแบบนี้เลยคือปกติแล้วไปกินตามบุฟเฟ่ก็จะมีตามขาแบบนี้นี่มาเต็มตัวปูทาราบะไฮโซมากเลย โอ้โหเนื้อแน่นติด นี่คือของจริงนี่เนี่ย ปกติเคยปูคือเหมือนลักษณะเหมือนผมว่าปูก็คงใกล้เคียงกันปูม้าปูทะเลอ่ะ โอ้โห แน่น แน่นจืด แล้วเราก็ต้องกินแบบนี้นะครับโอ้โห คือมันแบบรู้สึกได้รู้ถึงความเฟรชเลย
ครับที่นี่ก็จะมีน้ำจิ้มซีฟู้ดสูตรพิเศษของร้านเพราะว่าเรารู้ว่าคนไทยเนี่ยชอบน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับก็จะขาดไม่ได้เลย ซูชิหน้าปลาไหลครับ
ไม่เคยกินข้าวปั้นหน้าปลาไหลที่เต็มคำเท่านี้มาก่อนใครชอบร้านอาหารญี่ปุ่นความสดจริงๆมันจะเป็นต้องไม่จำเป็นต้องแพงเนาะ
ครับใช่ครับ
มาที่นี่ได้เลย
ก็อันนี้ก็เป็นจานที่เป็นซาชิมิ9อย่างครับผมมีกุ้งหวานนะครับมีชูโทโร่มีอากามินะครับหอยเชลล์นะครับมีอิคุระหรือไข่ปลาแซลมอนนะครับฮามาจิแซลมอนอูนิแล้วก็จบด้วยปลาหมึกครับ ฮามาจิต่อเลยครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง
ลูกค้าส่วนใหญ่พูดคำว่าอะไรครับคุณนนท์
ก็ส่วนใหญ่บอกว่าโหสดนะครับแล้วก็ราคาไม่แพง นะครับ
เต็มคำ สะใจอ่ะ
ครับ ชูโทโร่ครับ
ชูโทโร่นะครับ
ครับ
นี่ ชูโทโร่ที่มันเขา แพงๆกันน่ะ คำหนึ่งแหละ หลักพันก็มีนะ
จริงๆผมว่าผม นำเสนอสิ่งใหม่ๆให้กับลูกค้ามากกว่าว่าเฮ้ยมันมีที่นี้มันไม่เคยมีอะไรบรรยากาศอะไรอย่างนี้มาก่อนแล้วก็ด้วยราคาด้วยทุกอย่างนะครับก็เลยคิดว่าได้มากินเหมือนเราไปตลาดปลาซึกิจิที่ญี่ปุ่นแต่เป็นตลาดปลาที่มันมีการ organize เรียบร้อยแล้วจะไม่มีแบบ น้ำนองตามพื้นอะไรอย่างเงี้ยก็คือเรียบ
เป็นตลาดปลาที่สะอาด
ที่สะอาดแล้วก็บรรยากาศดีเป็นกันเองนั่งสบายอะไรอย่างเงี้ยครับ
คุณภาพดีน่าสบายของดีคุณภาพราคาสมเหตุสมผลพูดได้ว่าถูกถ้าเทียบกับคุณภาพ
ครับผม ครับ
มาได้เลยนะครับมาอุดหนุนกันนะครับ
ครับ
และที่สำคัญครับท้ายรายการเรามีโปรโมชั่นด้วย เฮ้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 
กติกาการร่วมสนุกก็ง่ายมาก โทรเข้ามาที่เบอร์ 0827900677 รับไปเลย Gift Voucher เพียง 5 ท่านแรกเท่านั้น แต่ต้องโทรเข้ามาหลังรายการจบนะคะ ติดตามรายชื่อผู้ชนะทาง Facebook ของรายการนะคะ